สวัสดีครับสวัสดีช่วงเช้าๆ ของวันศุกร์ ช่วงปลายปลายเดือน ตุลาคมนะครับ หลังจากออกพรรษามานะ ก็ มีงานคึกคักพอสมควรนะครับสำหรับสาขาหนึ่งและสาขาสองนะครับ สาขาหนึ่งในเมืองอุดรนะครับนัดยนตกิจนะฮะอยู่ใกล้ๆแยกบ้านจันทร์นะครับสำหรับสาขาสองอยู่อยู่บ้านเทื่อมตำบลเขือน้ำนะครับอำเภอบ้านผือ อยู่ระหว่างกึ่งกลางอุดรกับบ้านผือนะครับ ใช้เวลาเดินทางไม่นานนะครับจากตัวเมืองอุดรนะครับประมาณสามสิบกิโลนะฮะ ช่างนัดประจำอยู่ที่สาขาสองนะครับ สาขาสองบ้านเทื่อมนะฮะ ช่วงสายๆวันนี้มี เอฟ ซี เดินทางมาจากในเมืองอุดรนะครับ Honda Accord นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัวนี้เป็นราวแหลกไฟฟ้าแล้วนะครับ มีอาการเสียงดังนะครับเวลาวิ่งทางขรุขระทาง ถนนผิวถนนหยาบๆนะครับมีอาการ เสียงดังด้านล่างนะครับ ดังแรงพอสมควรนะครับรถวิ่ง สองแสน กว่าโลนะฮะ <laughs> ดูสภาพปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแต่อายุการใช้งาน ของปีไม่นานนะครับ แต่ในการวิ่งเยอะพอสมควรนะครับ สองแสน กว่าโลนะฮะ เหลือราวแหลกอย่างเดียวนะครับที่ยังไม่ทำนะครับนอกนั้นเปลี่ยนมาเยอะพอสมควรนะครับหลายอย่างพอสมควรแล้วนะครับก็ เดี๋ยวซ่อมราวแหลกไฟฟ้านะครับสำหรับ Honda Accord คันนี้นะฮะ ช่วงสายๆวันนี้มาพบกับการทำงานของช่างนัดกับ Honda Accord นะฮะ ถอดลูกหมากคันชักนะครับ ก็เหมือนเหมือนกับ ทุกๆรุ่นที่ทำนะครับ ในเวลาถอดลูกหมากนะครับ เวลาถอด เวลาถอดราวแหลกนะครับก็เหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะถอดยากนะครับเพราะเป็นคอกใหญ่นะ ตัวนี้จะเป็นคอกใหญ่คอกสี่เหลี่ยมตัวใหญ่เลยนะครับคอกด้านล่างนะครับ แพร่ล่างแพร่หน้ารู้สึกจะใหญ่นะครับตัวนี้นะ Accord จะเป็นแบบนี้ทุกรุ่นนะครับ Accord แล้วก็ Honda ซี อาร์ วี Honda Civic อ่า เอฟ ดี นะฮะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ Accord ทุกรุ่นนะครับส่วนมากแพหน้าเขาจะทำเป็นคอกใหญ่นะครับ นี่เลยฮะไล่มาจากนี่ แพหน้าคอกใหญ่นะ เวลายกลง ค่อนข้างจะหนักนะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวแกะ ชิ้นส่วนก่อนนะครับ แกะพลาสติกกันฝุ่นออกก่อนนะ เปิดดูแพร่ล่างแล้วนะครับ ตัวนี้เขาย้ายมอเตอร์นะครับปกติมอเตอร์จะอยู่ตรงนี้นะตรงคอหัวกะโหลก แต่ตัวนี้ ย้ายมาอยู่ตรงกลางนะ โอเคข้างซ้ายหลวมแรงนะครับ ข้างซ้ายเป็นบูชลับนะครับ เป็นบูชลับแกน ฟังเสียง ตัวนี้เวลาถือทางขุกขักมันจะดังแรงมากนะครับ ถ้าเขย่าขนาดนี้ดังนะ ถอดจอยด้านบนนะครับล็อกพวงมาลัยเอาไว้นะ ลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ยกช่วยกันนะครับต้องยกช่วยกันสองคน เพราะมันหนักนะ ตัวนี้เป็นแพรคอกเหมือนกับตัวเก่านะครับ แพรหน้าจะเป็นคอกสี่เหลี่ยมอย่างที่ผมบอกนะครับ ยางกันฝุ่นแหลกขาดสองตัวนะ ตัวนี้พอได้อยู่นะครับ โอเค ครับแยกชิ้นส่วนออกไป บูรณะนะฮะ ราวแร็กไฟฟ้าตัวนี้ไม่เหมือนใครเลยนะครับ แตกต่างจากทุกรุ่นเลยนะครับเปลี่ยนแปลงโฉมใหม่เลยนะครับสำหรับราวแร็กนะ โอเคถอดแยก ถอดแยกชิ้นส่วนเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวยกเข้าด้านหลังเลยนะครับ แยกชิ้นส่วนนะครับ แยกลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักออกไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องรื้อเปิดดูข้างในก่อนนะครับว่าตัวนี้เขาใช้น่าจะเป็นเฟืองเหมือนเดิมนะครับไม่น่าจะเป็นสายพาน สายพานจะเป็นรถฟอร์ดนะครับรถฟอร์ดเขาจะใช้สายพาน ด้านในนะฮะแต่ตัวนี้น่าจะเป็นเฟืองเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าอยู่คนละตำแหน่งแค่นั้นเองนะโอเค อ๋อตัวนี้แหละมันแหงขาดนี่ ตัวนี้ยกมอเตอร์ออกมาเลยนะครับอย่าไปรื้อมอเตอร์นะเดี๋ยวเป็นเรื่อง คอนอยู่ครับคอนแก่น คอนปะ โอเค มอเตอร์ยกออกมาเลยนะครับอย่าไปรื้อนะฮะ ไม่จำเป็นต้องรื้อ ข้างในแห้งกิ๊กหมดเลยนะ เฟืองแห้งหมดเลย ข้างในฝั่งขวาไม่แห้งเท่าไหร่นะครับไม่ได้แห้งเท่าไหร่ แต่ฝั่งซ้ายจะแห้งมาก ลูกหมากแหลกนะครับตัวนี้หนักนะครับเปลี่ยนมาใหม่นะครับหนักต้องต้องคืนหน่อยนึงนะ เวลาเราโยกมันดังออดแอดออดแอดออดแอดอยู่นะหนักมาก ไม่แน่ใจว่าใช้ของยี่ห้ออะไร ยางกันฝุ่นเปลี่ยนนะฮะยางกันฝุ่นแหลกสองตัว กลับมาอีกทีเริ่มประกอบนะครับ เริ่มประกอบขึ้น ข้างในเปลี่ยนแล้วนะครับ บูรณะเรียบร้อย ข้างในมอเตอร์ไม่ต้องรื้อนะครับไม่ต้องรื้อเพราะว่าไม่มีอะไรนะ ก็คือมอเตอร์เสียถ้าถ้ามอเตอร์เสียก็คือหนัก ถ้ามอเตอร์เสียก็คือหนักนะครับไม่มีอะไรไม่ต้องรื้อนะ ส่วนเฟืองพวกนี้เราก็ใส่จระบีนะครับข้างใน แต่อย่าใส่เยอะนะครับ สำคัญหลักๆเวลาดังมันจะดังมาจากบูชแหลกนะครับ บูชแหลกลูกปืนแหลก ลูกปืนรับแกนนะ ยิ่งตัวนี้ลูกปืน รับแกนมีสองข้างด้วยนะ ฝั่งมอเตอร์แล้วก็ฝั่ง หัวกะโหลกนะครับฝั่งโน้นนะ จริงๆ Honda เขาชอบทำแบบสลับซับซ้อนพอสมควรนะครับ เวลาถอดเวลาซ่อมค่อนข้างจะยากพอสมควรนะสำหรับ Honda นะ ถ้าเทียบกับ Toyota Toyota จะง่ายกว่า Toyota Nissan Mitsu อะไรประมาณนี้นะทำง่าย ค่อนข้างจะทำง่ายกว่ากันอยู่นะครับ ทำสีเรียบร้อยนะฮะ ทำสีเรียบร้อยลูกหมากคันชักลูกหมากแหลกบูรณะเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มันหนักนะครับผมคืนนะ มันหนักเกินไป ทำให้เสียงมันดังนะครับ ออดแอดออดแอดอยู่ในลูกหมากเนี่ยมันหนักเกินไปนะ ทำมาหนักเกินไปแล้วก็สาเหตุก็คือ มันจะเป็นลังกับ แกน แกนแหลกนะครับจะเป็นลังกับแกนแหลกเวลาลงหลุมลงอะไรมันจะเป็นงัดกันนะ ทำให้ลูกหมากแกนแหลกเอ้ย ทำให้แกนแหลกมัน บูทมันสึกไวนะครับ แล้วก็ทำให้มันเสียงดังไวนะครับ หนักไม่ได้นะครับลูกหมากตัวนี้ ทำหนักไม่ได้ ต้องทำให้มันนิ่มประมาณหนึ่งแต่อย่าหลวมนะครับ ให้มันมือมันโยกได้นะครับจับ จับหัวมือหนึ่งจับนี่มือหนึ่งให้มันโยกได้นะครับ โยกแบบฝืดๆเนืดๆออกแรงนิดหนึ่งนะครับ ถึงจะพอดิบพอดีนะ ตัวนี้ก็บิ้วให้ใหม่นะครับลูกหมากคันชัก ลูกหมากคันชักหลวมนะครับเปลี่ยนมาใหม่แต่มันหลวมนะครับก็บิ้วให้ใหม่แล้วนะ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคยึดใส่แพรเรียบร้อยนะครับเรายกขึ้นเลยนะ โอเคครับยกแพรขึ้น เข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วยึดน็อตแล้วเด้อ มาดูมุมข้างล่างนะครับ ส่วนประกอบยิบย่อยเยอะนะครับรุ่นนี้นะ เยอะมากแต่ยกแพลงมาเยอะมากนะครับ ส่วนประกอบเยอะกว่าตัวก่อนนะครับ เยอะกว่าตัวปี สองพันแปด สองพันสิบสอง นะครับ ยึดแพรเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วใส่ ลูกหมากนะครับใส่ลูกหมากปีกนก แล้วใส่ลูกหมากปีกนกสองข้างนะครับ เสร็จแล้วเสียบปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟมอเตอร์พวงมาลัยนะ แผ่นหน้ายึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวยก ฝาครอบกันฝุ่นด้านล่างขึ้นก็จบแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ยอยพวงมาลัย ลงมาลองได้เลยครับใส่ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบเรียบร้อยใส่ฝาครอบด้านล่างเรียบร้อยนะฮะ ฝาครอบกันฝุ่น ด้านขวาก็ใส่ล้อนะ เดี๋ยวใส่ยอยพวงมาลัยแล้วก็ ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อย กำลังวิ่งตั้งกั้นพวงมาลัยนะครับ ศูนย์ได้แล้วนะ เสียงดังเงียบแล้วนะครับเมื่อกี้วิ่งลองวิ่งทางขรุขระดูนะ วิ่งทางคอนอ่าเมื่อกี้วิ่งทางลูกรังดูนะครับ เงียบหมดแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังวิ่งตั้งกั้นพวงมาลัยอยู่ โอ้มัน control นะ ไอ้ที่มันดึงใส่ พวงมาลัยกันพวงมาลัยมันเอียงขวามันมันดึงกลับมา กั้นพวงมาลัยตรงแล้วนะครับได้แล้วนะ โอเคแล้วเดี๋ยววิ่งเข้าทางคอนกรีตดูนะครับ ทางผิวถนนหยาบๆถนนคอนกรีตนะ ถนนเส้นทดสอบ ราวแหลกพวงมาลัย โอเคครับเงียบหมดแล้วนะ ไม่มีกรุกกระกรุกกระนั่นนะ กุกกักกุกกัก เมื่อเช้าดังแรงมากนะครับ ลงทางต่างระดับตรงหน้าร้านเมื่อเช้าดังอย่างแรงนะครับ กลักเลยนะ อันนี้ถนน ผิวหยาบๆก็โอเคเงียบหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Honda Accord คันนี้นะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ มาด้วยอาการราวแหลกเสียงดังนะครับราวแหลกไฟฟ้าเสียนะฮะ เป็นราวแหลกไฟฟ้ารุ่นแรกสำหรับ Accord นะตัวนี้นะเสร็จเรียบร้อยเงียบหมดแล้วนะครับ วิ่งทางขลุกขลักวิ่งทาง ลูกรังไม่มีเสียงแล้วนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์นะครับขอบคุณที่ใช้บริการนัดยนต์ตกิจอุดรธานีและนัดลูกหมากยนต์สาขาบ้านเทื่อมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ